สวัสดีครับ ผมนายสุเทพแก้วสีขาวผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านเกิ้ง อำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคาม ตำบลเกิ้ง มี 14 หมู่บ้าน ประชากรประมาณ 13,000 กว่าคน จำนวน 3,300 หลังคาเรือน ภารกิจหลักของรพ.สต.บ้านเกิ้งคือ 1 งานด้านการรักษาพยาบาล 2 งานด้านการสร้างเสริมสุขภาพ 3 งานด้านฟื้นฟูสมรรถภาพ 4 งานด้านควบคุมป้องกันโรค 5 งานด้านคุ้มครองผู้บริโภค ซึ่งเราได้ปฏิบัติ งานเป็นประจำทุกปี ก่อนที่เราจะได้จ้างลูกจ้าง คนพิการเข้ามาทำงานในหน่วยงาน รพ.สต.บ้านเกิ้งได้ประสบปัญหากับการขาดแคลนบุคลากร โดยตอนนั้นมีข้าราชการ อยู่ 1 คน ลูกจ้าง 7 คนนะครับ รวมเป็น 8 คน ซึ่งปัจจุบันนี้ได้มีเจ้าหน้าที่มาเพิ่มเข้ามามีข้าราชการ 3 คน ลูกจ้าง 7 คน รวม กับลูกจ้างคนพิการ 1 คนเป็น 11 คนครับ ปัญหาที่เราเจอก็คือในเรื่องของขาดบุคลากรในการให้บริการในด่านหน้า เช่นการค้นแฟ้มประวัติผู้ป่วย การจัดเก็บแฟ้มประวัติผู้ป่วย นะครับ การให้ความช่วยเหลือ ผู้ป่วยที่มารับบริการในวันคลินิกผู้สูงอายุ เช่นผู้สูงอายุ ผู้พิการที่ เคลื่อนไหวลำบาก คลินิกโรคเรื้อรัง ผู้ป่วยที่เดินเหินไม่ค่อยสะดวกนะครับ จึงทำให้การบริการด่านหน้านั้นเกิดความล่าช้า รวมถึงการ เบิกจ่ายยาเวชภัณฑ์จากโรงพยาบาลมหาสารคาม ซึ่งมีเฉพาะเจ้าหน้าที่ที่เป็นผู้หญิงนะครับ ก็ทำให้การเบิกจ่ายประสบปัญหา ในการยกแบกหามพวกอุปกรณ์ต่างๆนะครับ รวมถึงการ จัดเตรียมยาแบ่งยาบรรจุใส่ซองเพื่อที่จะบริการผู้ป่วยในวันคลินิกโรคเรื้อรัง คลินิกสุขภาพเด็กดี ซึ่งทำให้ขั้นตอนนี้มีความล่าช้า ตลอดทั้งในเรื่องของการจัดเตรียมการประชุมอบรม ประชุมประจำเดือนของเจ้าหน้าที่ของอสม.รวมถึงการจัดกิจกรรมอบรมโครงการต่างๆ ก็ยังขาดเจ้าหน้าที่ที่ให้การสนับสนุนจัดเตรียม สิ่งของต่างๆ ก็ทำให้เกิดปัญหาดังกล่าว ตลอดทั้งในเรื่องของภูมิทัศน์สิ่งแวดล้อมต่างๆ รอบๆอาคารสำนักงาน ก็ยังขาดผู้ที่จะดูแล ก็ทำให้ภูมิทัศน์รอบๆไม่ค่อยที่จะสวยงาม หลังจากที่เราได้จ้างคนพิการ นายอติวิทย์ศรีโนลิน นะครับตำแหน่งพนักงานคัดกรองสุขภาพและบริการด้านอื่นๆ ซึ่งได้เข้ามาช่วยปฏิบัติงาน ในช่องว่างของการทำงานที่เกิดขึ้น เช่นการค้นแฟ้มประวัติผู้ป่วย การจัดเก็บแฟ้มประวัติผู้ป่วย ก็ทำให้เป็นระเบียบและก็รวดเร็ว การให้บริการช่วยเหลือ กับผู้สูงอายุผู้ป่วยโรคเรื้อรังผู้พิการที่เดิน เคลื่อนไหวลำบาก ในการมารับบริการก็ทำให้ผู้รับบริการได้รับความสะดวกเพิ่มมากขึ้น ตลอดทั้งช่วยสนับสนุนเจ้าหน้าที่ในการจัดเตรียมเวชภัณฑ์ยา จัดแบ่งยา การเบิกจ่ายยาทำให้มียาไว้สำหรับบริการผู้ป่วยในวันคลินิกโรคเรื้อรัง และวันคลินิกสุขภาพเด็กดีได้ รวดเร็ว และก็ มีความเพียงพอสะดวกรวดเร็ว ตลอดทั้งได้ช่วยสนับสนุนในการจัดเตรียมห้องประชุม การจัดการอบรมต่างๆ รวมทั้งการ ดูแล ภูมิทัศน์รอบๆ อาคารสำนักงานรพ.สต.บ้านเกิ้งก็ทำให้มีความสะอาดสวยงาม เป็นระเบียบเพิ่มมากขึ้น ซึ่ง คนพิการนายอธิวิทย์ศรีโนลินนี้ได้ปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างดีเยี่ยมทำให้ปัญหาและอุปสรรคการทำงานของรพ.สต.บ้านเกิ้ง ได้บรรลุตามวัตถุประสงค์ ความต้องการต่างๆ ได้เป็นอย่างดีเยี่ยม ท้ายนี้ผมก็ขอขอบคุณหน่วยงานที่ให้การ จ้างงานคนพิการ บริษัทโรงพยาบาลพระราม 9 จำกัดมหาชนนะครับ อันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านอย่างยิ่งนะครับ ที่ให้การจ้างงานคนพิการนะครับ ขอเอ่ยชื่ออีกครั้งหนึ่งนะครับ บริษัทโรงพยาบาลพระราม 9 จำกัดมหาชนนะครับ ได้ให้ความอนุเคราะห์นะครับ จ้างงานคนพิการปฏิบัติงานที่รพ.สต.บ้านเกิ้งของเรา นะครับ ซึ่งทำให้หน่วยงานเรามีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นอย่างดีเยี่ยมเลย และท้ายสุดก็ขอขอบคุณสมาคมคนพิการ และผู้ด้อยโอกาสอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามนะครับนี้นะครับ
สวัสดีครับ ชื่อนายจิวิตศรีโนลิน ชื่อเล่นอาทิตย์อายุ 30 ปี ชื่อเล่น ปัจจุบันอยู่ที่บ้านเกิ้งบ้านเลขที่ 81 หมู่ที่ 13 บ้านเกิ้งอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคาม ตำแหน่งงานพนักงานคัดกรองสุขภาพและบริการด้านการอื่นๆขอขอบคุณบริษัท โรงพยาบาลพระราม 9 มหาชนที่จ้างงาน ไปตรงนี้ให้ผมสัญญาว่าจะ ตั้งใจทำงานตรงนี้ให้ได้ดีที่สุด อย่างดีที่สุดครับขอบคุณครับ ขอขอบคุณสมาคม สมาคม คนพิการและผู้ด้อยโอกาสอำเภอวาปี จังหวัดมหาสารคามสวัสดีครับ ก่อนมาทำงานไม่มีเงินไม่มีเงินเดือนไม่มีเงินเดือน เงินไม่พอใช้ไม่มีเงินเดือนประจำทำงานเกษตรกรปลูกพืชผักขายรายได้มีเล็กๆน้อยๆรายได้ไม่มั่นคงเลยครับ เงินก็ไม่พอใช้หลังจากมาทำงานมีรายได้มีเงินเดือนประจำ มีงานทำที่มั่นคงทำให้ช่วยเหลือครอบครัว ดูแลค่าใช้จ่ายตัวเองได้ไม่เดือดร้อนครอบครัว ช่วยจ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าอาหารในครอบครัวช่วยทำให้ชีวิต ดีขึ้นกว่าเดิม จ่ายค่าไฟค่าน้ำ ได้ทำ ช่วยให้ชีวิตดีขึ้นกว่าเดิมมาก เป็นกำลังหลักของครอบครัว สวัสดีครับ